สวัสดีครับ พบกับ Zero to Graphic สอนกราฟิกจากศูนย์ถึงร้อยนะครับ อยู่กับผมพี่กบ Zero to Graphic นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการออกแบบแบนเนอร์โฆษณานะครับ ผมตามตัวอย่างนี้เลยนะครับผม โอเค โดยใช้โปรแกรม Adobe Illustrator นะครับผมในการทำงานหรือว่าในการออกแบบนะครับผม ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม โอเค อ่า มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็คือเราก็ต้องสร้าง artboard ขึ้นมาก่อนนะครับสำหรับตัวอย่างเนี้ยจะเป็นไซส์อ่า หนึ่งพันสองร้อยคูณหนึ่งพันสองร้อย พิกเซลนะครับผม วิดีโอนี้ก็จะเหมาะกับคนที่มีพื้นฐานมาแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ใน description นะครับ ก็ไปดูวิดีโอพื้นฐานก่อนได้นะครับผมตั้งแต่การสร้าง artboard นะครับ การสร้างตัวอักษรหรือว่าการพวกวาดการวาดรูปเรขาคณิตต่างๆ อะไรพวกนี้ ก็ไปดูก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาดูวิดีโอนี้เพิ่มเติมได้นะครับผม โอเค ก็ไปเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใน description นะครับผม โอเค ตัวนี้ก็พอเราได้ artboard มาแล้วนะครับ แล้วก็วาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาตัวนี้นะครับผมก็ใช้ rectangle tool ตัวนี้นะครับผมวาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาให้ได้ตามไซส์ขนาดที่เราต้องการ แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการได้ที่ fill ตรงนี้นะครับผม โอเคอ่าส่วนตัวนี้ก็ใช้ Type Tool นะครับ หรือว่าเครื่องมือในการสร้างตัวอักษรพิมพ์เข้ามานะครับ โดยแยกเป็นคนละ Object กันนะครับผมสังเกตว่าตัวนี้ก็จะเป็น Object หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Object หนึ่งนะครับผมก็คือเราต้องแยก Object นะครับ เวลาที่เราเอามาจัดวางมันจะได้ทำงานง่ายๆนะครับผมตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็พิมพ์ตัวอักษรเข้ามาแล้วก็แยกเป็นคนละ Object กันนะครับผมอ่าตัวนี้เหมือนกัน ส่วนเส้นตัวนี้นะครับผมก็ทำได้หลายวิธีนะครับ ก็ได้ตั้งแต่ใช้เครื่องมือตัว line segment ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครใช้ pen tool เป็นก็ใช้ pen tool วาดขึ้นมาก็ได้เหมือนกันนะครับผม หรือว่าถ้าใช้สองตัวนี้ไม่เป็นก็เอาตัว rectangle tool หรือว่าตัวเครื่องมือวาดรูปสี่เหลี่ยมตัวนี้วาดเป็นสี่เหลี่ยมแบนๆนะครับ แบบนี้นะครับผมพอวาดเสร็จก็ปรับสีอะไรตามที่เราต้องการแล้วค่อยเอียงนะครับนี้เราค่อยมาวางนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็ไม่มีวิธีถูกผิดนะครับผมก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับผมตัวนี้ก็พิมพ์ตัวอักษรเข้ามาแล้วก็ปรับไซส์ขนาดที่เราต้องการได้ตามที่เราต้องการนะครับผมก็จะเห็นว่าถ้าตัวไหนนะครับเราต้องการเน้นเราก็จะให้มันใหญ่ๆนะครับผมแล้วก็ผมใช้ที่เป็นตัวอักษรสีแดงตัวหนาๆมันจะได้ดูเด่นออกมานะครับผมส่วนตัวไหนที่มันมีความสำคัญรองลงมาก็อ่าก็ให้เล็กลงหรือว่าใช้สีที่เป็นสีพื้นปกติอ่าเป็นสีดำอย่างนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็สังเกตว่าเวลาที่ผมจัดเรียงองค์ประกอบของตัวอักษรนะครับ จะเห็นว่ามันจะอยู่ในแนวระนาบเดียวกันนะครับผมอันนี้ใช้วิธีแบบ เขาเรียกว่าระบบกริดแบบประยุกต์นะครับ มาใช้เพื่อทำให้ตัวอักษรพวกนี้เวลาที่คนดูหรือว่าลูกค้าทำความเข้าใจกับข้อมูลจะได้ทำความเข้าใจได้ง่ายนะครับผมโอเค ส่วนตัวนี้นะครับทำยังไงก็ง่ายๆไม่มีอะไรนะครับ ก็คือเราก็ใช้ตัว rectangle tool หรือว่าเครื่องมือวาดรูปสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็วาดสี่เหลี่ยมเป็นขึ้นมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็เวลาสังเกตว่าเวลาที่เราวาดรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับมันก็จะมีจุดกลมๆตรงนี้แล้วก็เอาเมาส์คลิกที่จุดกลมๆนี้เพื่อปรับความโค้งของมุมให้ได้ตามที่เราต้องการ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีที่เราต้องการนี้นะครับ ก็ copy ออกมาก็ได้นะครับ จะกด Ctrl C Ctrl V ก็ได้นะครับผมหรือว่าถ้าใครใช้ Mac ก็กด Command C Command V นะครับผมแล้วก็เอามาเรียงกันแบบนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็เป็น ใช้ Type Tool พิมพ์เป็นตัวอักษรเข้ามานะครับผมส่วนไอคอนตัวนี้ถ้าใครวาดไม่เป็นก็ไปดาวน์โหลด จากเว็บไซต์ freepik dot com ได้นะครับผม ก็พิมพ์ search คำว่าไอคอนนะครับมันก็จะมีให้ดาวน์โหลดที่เป็นประเภทเวกเตอร์นะครับแต่ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็แนะนำไปดูวิดีโอพื้นฐานตัวโปรแกรม Illustrator ก่อนนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็ง่ายๆไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ ใช้ Rectangle Tool วาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วก็ปรับความโค้งของมุม ส่วนตัวอักษรก็ใช้ Type Tool พิมพ์เข้ามาแล้วก็เอาไปวางตำแหน่งที่เราต้องการนะครับผม โอเคตัวนี้เขาจะเรียกภาษา Marketing เขาเรียกว่า Call to Action นะครับผมตัวนี้หรือว่าพูดง่ายๆคือปุ่มนะครับ โอเค ส่วนรูปตัวนี้เราก็ใช้คำสั่ง place เข้ามานะครับไปที่เมนูไฟล์แล้วก็ใช้คำสั่ง place ตัวนี้เข้าเอารูปเข้ามานะครับแต่ว่ารูปตัวนี้เราต้อง die cut มาแล้วนะครับก็สังเกตว่ามันจะไม่มี background นะครับผมอันนี้ซึ่งเราต้องเอาไป die cut ใน Photoshop นะครับผม โอเค ส่วนใครที่ใช้ไม่ใช้โปร Photoshop ไม่เป็นนะครับก็ ถ้าสนใจเรียนกราฟิกกับผมก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของผมนะครับก็คือ zero two graphic dot com นะครับก็จะมีคอร์สเรียน Photoshop ที่เป็นทั้งคอร์สตัวต่อตัวแล้วก็คอร์สออนไลน์นะครับผม โอเคทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัว ตัว ตัวที่เป็นโลโก้ตัวโปรโมชั่นของเรานะครับผม โอเคทำยังไงตัวนี้ขั้นตอนแรกก็คือเราก็ต้องสร้างนะครับตัวอักษรขึ้นมาก่อนนะครับผมสังเกตตัวนี้จะแบ่งเป็นสาม Object นะครับก็คือจะมีตัวนี้ เป็น Object เดียวกันแล้วก็มี Mid Year แล้วก็ Sale เป็นอีกคนละ Object กันอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาจัดเรียงนะครับให้ไม่ได้ตามที่เราต้องการนะครับในที่นี้ก็วางอย่างนี้นะครับผมโอเค ให้เป็นแนวอย่างนี้ก่อน โอเค หรือว่าตอนนี้มันเป็นตัวอักษรอยู่นะครับ หรือว่าเราจะสามารถ เขาเรียกว่า create outline ให้กลายเป็นแบบเวกเตอร์เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเรามั่นใจว่าเราจะไม่เปลี่ยนคำเลยนะครับผม โอเค ในที่นี้เดี๋ยวผมจะทำการ create outline ให้เป็นเวกเตอร์เลยนะครับ โดยการ คลิกเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาที่เมนู Type นะครับ แล้วก็คลิกที่คำสั่ง create outline นะครับผม เพื่อให้เป็นคำสั่งในการแปลง Object ประเภทตัวอักษรให้กลายเป็น Object ประเภท Vector นะครับผม สังเกตมันก็จะ เป็นภาพที่เกิดจากจุดเชื่อมต่อกันนะครับผม ถ้าเรา create outline แล้วเราจะไม่สามารถพิมพ์แก้ไขได้นะครับผม โอเค ฉะนั้น ถ้าจะ create outline ก็คือเราต้องแน่ใจก่อนว่าไอ้ข้อความของเราจะไม่แก้ไขนะครับ ไม่งั้นถ้าจะแก้ไขก็คือต้องทำเริ่มใหม่หมดนะครับผม โอเค อ่ะ ทีนี้เราก็จะทำ ทำให้เป็นเหมือนมันมีมิติเป็นเหมือนคล้ายๆกับมุม perspective ตัวนี้ก่อนนะครับ ให้เราทำการเลือกทั้งสองอ่าทั้งสาม object ตัวนี้พร้อมกันนะครับ แล้วก็มาที่เครื่องมือที่ชื่อว่า ตัวนี้นะครับ ผมจะชื่อว่า Free Transform นะครับ ให้เราคลิกเข้าไป พอเราคลิกปุ๊บนะครับ สังเกตว่าโปรแกรมจะแสดงไอ้แท็บตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรามากดที่แท็บตัวนี้นะครับ มันจะชื่อว่า Perspective Distort นะครับผม ให้เราคลิกเข้าไปนะครับปุ๊บ จากนั้นเอาเมาส์มาคลิกที่จุด ตรงมุมตรงนี้นะครับ ด้านล่างก็ได้หรือว่าด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ค้างไว้ที่จุดตัวนี้ แล้วก็ลากเมาส์ลงมานะครับ เพื่อปรับ มุม Perspective ด้านนี้ให้มันกว้างกว่าด้านนี้นะครับ มันก็จะดูเหมือนคล้ายๆกับมุม Perspective นะครับ ประมาณนี้ ก็สามารถปรับได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมจะประมาณนี้นะครับผม โอเค เสร็จแล้วก็กลับไปที่ selection tool เหมือนเดิมนะครับผม โอเค จากนั้น ทำการ copy ตัว object ตัวนี้ทั้งกรุ๊ปไว้ก่อนนะครับ ก็ กดไปที่ edit copy แล้วก็มาที่ edit ใหม่ paste ไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ย้ายไปไว้ที่เราต้องการนะครับผม ทีนี้ต่อไปเราจะมาทำส่วนที่เป็นเหมือนมันดูหนามีมิติแบบนี้ขึ้นมานะครับ วิธีการก็คือให้เราคลิกเลือกตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้ผมจะมีการใส่ stroke เข้าไปด้วยนะครับ ก็มาที่ stroke นะครับเลือกเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ แล้วก็เพิ่มความหนาเข้าไป ในที่นี้ผมจะเพิ่มประมาณ สิบสอง point นะครับผม แล้วก็ผมจะปรับ ตรง corner ให้เป็นแบบมุมโค้งเนี่ยนะครับ ก็คือให้เรามาคลิกที่ stroke แล้วก็มามาที่ตรง corner นะครับ มาปรับ เป็นแบบมุมโค้งนะครับ หรือว่าภาษาโปรแกรมเรียกว่า round join นะครับ คลิกเข้าไปนะครับผมสังเกตว่าตรงมุมมันจะโค้งๆนะครับมาสังเกตตรงนี้ นะครับผมสังเกตว่าถ้าเป็นมุมเหลี่ยมตรงนี้มันจะเหลี่ยมนะครับผมอ่า โอเค อ่าประมาณนี้ อ่าทีนี้เราจะทำให้มันหนาแบบนี้ยังไงนะครับผม จริงๆมันมีหลายวิธีนะครับอ่าแต่ว่าตามเทคนิคผมตัวนี้ผมจะใช้ เครื่องมือที่ชื่อว่า Blend Tool นะครับวิธีการก็คือผมต้องทำการ Copy ตัวนี้ออกมาอีกเป็นอีกอันหนึ่งนะครับผมก็คือกด Ctrl C Ctrl V ก็ได้นะครับ หรือว่าจะมา Edit มาที่ Copy แล้วก็มาที่เมนู Edit ใหม่แล้วก็ Paste ลงไปนะครับ เอามาวางไว้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับผมในที่นี้มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมต้องวางให้มันอยู่ในแนวระนาบเดียวกันนะครับผม อ่า อาจจะเลือกทั้งสองกรุ๊ปพร้อมกันแล้วก็กด ตัวนี้นะครับ vertical align center เพื่อให้มันอยู่ในแนวระนาบในแนวนอนนะครับ มันจะได้เท่ากันแบบนี้นะครับผม โอเค ตอนนี้เรามีสองอันซ้อนกันอยู่นะครับอ่า มันอาจจะดูงงๆ แต่ว่าถ้าเราสังเกตดูตอนนี้มันมีกรุ๊ปนี้กับกรุ๊ปนี้ซ้อนกันอยู่นะครับผม ทีนี้อ่าให้เราไปคลิกที่เครื่องมือที่ชื่อว่า Blend Tool นะครับ ตัวนี้นะครับผม อ่า โอเค ถ้าใครหาไม่เจอนะครับ บางทีเราอาจจะเปิดที่เป็นอ่าตัวนี้เขาเรียกว่า Toolbar ใช่ไหมครับ อ่าบางคนอาจจะเปิดที่เป็นแบบ basic ไว้นะครับอ่าแบบตัวแบบ basic อ่าแบบ basic ก็โชว์เหมือนกันอ่าแสดงว่า อ่ามีแน่นอนนะครับผมโอเคอ่า โอเคอ่าก็คลิกที่ Blend Tool เข้าไปครับ จากนั้นเอาเมาส์ของเราไปคลิกที่ ตัวเลขหกก็ได้นะครับ หรือว่าตัวคลิกตรงเซลล์แต่ว่าคลิกตรงเลขหกจะง่ายกว่านะครับ คลิกก่อนหนึ่งครั้งนะครับอ่าจากนั้นให้เลื่อนเมาส์มาคลิกที่ ตรงเลขหกอีกอันหนึ่งนะครับอ่าสังเกตเครื่องหมายนะครับที่เมาส์ของเราให้เป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้นะครับผม ปึ๊บอ่ามันจะมีการ blend เข้าหากันนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องมาทำการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์ มาดับเบิลคลิกที่ตัวเครื่องมือ Blend Tool ตัวนี้นะครับผม อ่า โปรแกรมจะเปิดหน้าต่าง Blend Option ขึ้นมานะครับ ให้เรามองมาตรงคำว่า Spacing ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปแล้วก็เลือกเป็น Specify Distance นะครับผมอ่าแล้วก็ปรับตัว Distance ตัวนี้เป็นหนึ่งพิกเซลนะครับผมเพื่อให้ เวลาที่มันทำการระยะห่างระหว่างตัวตัว Object ที่มันมีการ blend เข้าหากัน มันจะ blend ทุกๆหนึ่งพิกเซลนะครับผมอ่าเพื่อทำให้มันดู smooth หรือว่า ดู เขาเรียกอะไรอะ smooth มันเหมือนเป็นเส้นเดียวกันนะครับ แบบนี้นะครับผม โอเค ถ้าใครมันไม่ preview แบบนี้ก็กดตรง preview ตรงนี้ดูก็ได้นะครับผม อ่าก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับผม พอเสร็จแล้วก็กลับไปที่ selection tool เหมือนเดิม เราก็ได้เป็นไอตัวนี้แบบนี้นะครับผม จากนั้นเราก็ มาเปลี่ยนสีที่ตัวนี้นะครับ ให้ได้เป็นสีที่เราต้องการนะครับ ในที่เป็นสีผมจะเลือกเป็นสี แดงนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันกรุ๊ปกันอาจจะคลิกขวา ungroup นะครับ แล้วก็เลือกเฉพาะตัวนี้เปลี่ยนเป็นสีขาว หรือว่าถ้าใครจะใช้เป็นสีอื่นก็ได้นะครับผม จากนั้นผมก็จะเลือกทั้งหมดพร้อมกันนะครับอ่า ก็สามารถใช้ selection tool นี้คลิกลากเลือกแบบนี้เลยก็ได้ หรือว่าจะกดชิปแล้วก็คลิกเลือกทีละชิ้นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม โอเค จากนั้นก็คลิกขวาแล้วก็กรุ๊ปกันไว้นะครับ ถ้าไม่มีกรุ๊ปตรงนี้ก็ให้เราไปที่เมนู Object แล้วก็เลือกที่กรุ๊ปตรงนี้ก็ได้นะครับผม โอเค จากนั้นเราก็เลื่อนตัวนี้มา อ่า ตัวนี้สังเกตว่ามันอยู่ด้านหลังนะครับผม อ่า แล้วก็ย้ายให้ไปอยู่ด้านบนก่อนก็คลิกเลือกแล้วก็คลิกขวานะครับ มาที่ Arrange นะครับ แล้วก็มาที่ Bring to Front นะครับ เพื่อทำให้ Object ที่เราเลือกอยู่ขึ้นมาอยู่ด้านหน้านะครับผม โอเค นี้ก็จะอยู่มาด้านหน้า แล้วก็ย้ายมาวางตำแหน่งที่เราต้องการนะครับผม โอเค อ่า อ่า ประมาณนี้นะครับผม ก็จะได้นะครับผม อันนี้มันเหมือนไม่ตรง ถ้ามันไม่ตรงเราก็เลือกพร้อมกันทั้งหมดแล้วใช้ Align ตัวนี้นะครับที่เป็น เอ่อ vertical align center เพื่อให้มันอยู่ตรงกลางระหว่างกันในแนวระนาบหรือว่าในแนวนอนนะครับผม อะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวลองซูมเข้าไปดู โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม หรือว่าถ้าจะปรับ stroke เพิ่มเติมอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม อะไรประมาณนี้ โอเค ผมลองเพิ่ม ก็คือคลิกเลือกที่ตัวที่เป็นสีดำนะครับ แล้วก็เพิ่ม stroke เข้าไปก็ได้นะครับผม เพื่อให้ตรงนี้มันหายไปนะครับผม โอเค แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้มันจะยาวไปนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่า ได้เหมือนกัน โอเค เราก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตามตัวนี้เราก็เลือกทั้งหมดพร้อมกัน แล้วก็กรุ๊ปกันไว้อีกรอบหนึ่งนะครับผม อ่า เราก็ได้ส่วนของที่เป็นเหมือนโลโก้ของแคมเปญของเรานะครับ เพื่อเอามาใช้งานนะครับผม โอเค อ่า ส่วนตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ลืมบอกไป อ่า ตัวนี้เราก็ต้องวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับผม อ่า ยกตัวอย่างเช่น อ่า อ่า ก็คือวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้นะครับผม ให้ได้ที่ขนาดที่เราต้องการก่อนแบบนี้นะครับผม จากนั้นก็เราจะทำให้มันเฉียงลงมาแบบนี้ยังไงใช่ไหมครับ ก็เราต้องใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Direct Selection Tool นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ผมจะชอบเรียกว่าลูกศรสีขาว มันจะเป็นเครื่องมือ อ่า เครื่องมือในการแก้ไขโครงสร้างของรูปที่เป็นประเภทเวกเตอร์นะครับผม เราคลิกเข้าไปที่เครื่องมือ Direct Selection Tool นะครับ จากนั้นเลื่อนเมาส์มาคลิกที่มุมของรูปสี่เหลี่ยมของเรานะครับ เพราะว่าปกติแล้วตรงมุมของ Object ที่เป็นประเภทเวกเตอร์มันจะมีจุดอยู่ตรงมุมนะครับ ให้เราคลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากเมาส์ลงมาแบบนี้นะครับ เพื่อปรับ เขาเรียกว่าปรับตำแหน่งของจุดนะครับ พอจุดมันถูกปรับตำแหน่งรูปร่างของตัว shape ที่เป็นประเภทเวกเตอร์ มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามตำแหน่งของจุดนะครับผม อ่า พอได้ที่เราต้องการเสร็จแล้วก็กลับไปที่ Selection Tool เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะอยากปรับความโค้งของมุมด้วยนะครับ ก็กลับมาคลิกที่ Direct Selection Tool ใหม่นะครับ คลิกปุ๊บสังเกตโปรแกรม อตอนนี้เราเลือกจุดนี้อยู่มันก็เลยโชว์ไอ้ส่วนในการปรับความโค้ง ของมุมที่จุดเดียวนะครับ ถ้าเราอยากปรับทุกจุดพร้อมกันก็ใช้ selection Direct Selection Tool ตัวนี้ คลิกเลือกทั้งหมดลากแบบนี้นะครับผมแล้วก็สังเกตว่ามันก็จะมีจุดกลมๆตัวนี้ แสดงขึ้นมาทุกจุด แล้วก็ใช้เมาส์คลิกที่จุดใดจุดหนึ่งก็ได้ แล้วก็ปรับให้มันปรับพร้อมกันแบบนี้นะครับผม โอเคพอเสร็จแล้วก็กลับไปที่ selection tool เหมือนเดิมนะครับ แล้วค่อยย้ายไปวางตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคอ่า โอเคครับผม อันนี้ก็คือวิธีการ ออกแบบนะครับตัว โปรโมชั่นแคมเปญที่เป็น แบนเนอร์โฆษณานะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชอบใจวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม โอเค หรือว่าถ้าใครสนใจเรียนกราฟิกกับผมนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ zero two graphic dot com นะครับ ก็จะมีทั้งคอร์สที่เป็นคอร์สเรียนตัวต่อตัวนะครับ คอร์สออนไลน์ แล้วก็คอร์สสำหรับองค์กรก็มีเหมือนกันนะครับ ก็จะมีสอนนะครับ ตั้งแต่โปรแกรม Photoshop นะครับ หรือว่า Illustrator นะครับผม โอเค ก็เข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ผมได้เลยนะครับ หรือว่า ถ้าอยากสอบถามเพิ่มเติมกับผมโดยตรงก็สามารถแอดไลน์สอบถามผม โดยตรงได้เลยนะครับ ผมก็จะเป็นคนตอบเองนะครับผม โอเค หรือว่าถ้าใครสนใจติดตาม Facebook Page นะครับ ก็ชื่อ Zero two Graphic นะครับผมก็สามารถติดตามข่าวสารนะครับ การลงคลิปใหม่อะไรประมาณนี้ก็ ดูในนี้ได้นะครับ หรือว่าติดตามใน Facebook Page ได้นะครับผม โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ